ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อกขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
ครับ
คนหลอกหรือผีหลอก เออ
อ่าครับผม
ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าเป็นประสบการณ์ของใครต้อม
อันนี้ผมได้ฟังมาจากเจ้าของอู่อู่หนึ่งฮะแกขายรถ
อืม
แกเล่าเรื่องของเพื่อนของแกคนหนึ่งให้ฟังแกชื่อว่าอาทิ
ครับ อ่า
ครับเดี๋ยวก็ลองมาฟังดูแล้วกันครับพี่เป้
เป็นยังไง เชิญเลยครับ
ครับผมเรื่องราวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นที่อ่าทางภาคอีสานนะครับพี่เป้เมื่อประมาณสักยี่สิบปีก่อนได้อ่าฮะก็ตอนนั้นเนี่ยอาทิแกประสบอุบัติเหตุนะฮะขับรถชนรถคว่ำอยู่ที่ตรงแบบไม่ใกล้ไม่ไกลตรงไอ้ปากทางเข้าบ้านของตัวเองเนี่ยแค่นิดเดียวเองใกล้ถึงบ้านละ
อืม ครับ
ตอนนั้นอ่าแกประสบอุบัติเหตุใช่ป่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยแกก็ไปนอนที่โรงพยาบาล
อืม
ฟื้นขึ้นมาประมาณสักสามวันได้กว่าที่แกจะฟื้นขึ้นมาฮะ
ครับ
ฟื้นมาที่เป้สิ่งแรกเลยที่อาทิแกเห็นเนี่ยแกแกเห็นรถสภาพสภาพรถของตัวเองอ่ะคือผมไม่รู้นะว่าหลายๆคนเนี่ยที่แบบว่าเคยประสบอุบัติเหตุเนี่ยพอฟื้นขึ้นมานะฮะเห็นสภาพรถของตัวเองเนี่ยมันจะเกิดมันจะเกิดคำถามหนึ่งขึ้นมาในหัวน่ะโอ้โหสภาพรถมันเละเทะอย่างเงี้ยมันรอดมาได้ไงวะ
อืม เออ เออ
อาทิแกเห็นแบบสภาพรถแบบโอ้โหเยินมาเลย
ครับ
แล้วคราวนี้ตัวของอาทิอะฮะแกจะต้องประกอบอาชีพในการใช้รถขับรถแบบเอ่อรับผักส่งผักนะพี่ตามสวนตามไร่ต่างๆเนี่ยอือฮึ
ครับ
ไปตอนเช้ามืดอะไรต่างๆเนี่ยแกก็แกก็จำเป็นต้องใช้รถเนาะแต่ไอ้รถไอ้รถคันนี้ของแกเนี่ยคือสภาพเนี่ยแกต้องเอาไปซ่อมก่อนตอนนั้น
อืม
อ่ะฮะมันคือมันยังพอใช้ได้อยู่แกต้องไปซ่อมก่อนแต่คราวเนี้ยแกเอาไปซ่อมที่ไหนที่ไหนอะพี่เป้ก็คืออ่าพวกอู่ซ่อมรถอะไรต่างๆเนี่ยก็พากันส่ายหน้าหมดเลยคือแบบสภาพอย่างเงี้ยคือแบบดูแล้วมันซ่อมไม่ไหวอะอะไรเงี้ย
เออ
อ่าอาทิตย์แกก็เลยอ่ะ ตัดสินใจฮะเอารถคันนี้ไปซ่อมที่อู่เพื่อนของแก
อืม
ซึ่งเอาจริงๆว่าอาทิตย์เนี่ยแกไม่ค่อยชอบไอ้ขี้หน้าเพื่อนของแกคนเนี้ยเท่าไหร่เนื่องจากว่าเวลาเจอหน้ากันนะเอาจริงเป็นเพื่อนสนิทกันนะแต่พอเราเจอหน้ากันนะมันจะชอบแหย่มันชอบแกล้งเพื่อนคนเนี้ยเอออาทิตย์แกก็เหมือนกันพอเข้าไปร้านเสร็จปุ๊บเนี่ยอาทิตย์แกจะแซวเลยเฮ้ยเป็นไงบ้างไอ้อู่บรรลัยการช่างมึงมันโอเคไหม
ครับ อืม
รายได้ดีเปล่าอะไรเงี้ยก็พูดมาเออเพื่อนแกก็ประมาณว่าเอาเอาเข้ามามันก็ปากหมานะอะไรเงี้ยเออ
ครับ
คือประมาณว่ามึงไม่มีที่ไปไหมถึงเอารถมึงอะมาซ่อมที่ร้านกูอย่างเงี้ยอาทิตย์แกก็คุยคุยคุยก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยสภาพรถอย่างเงี้ยมึงพอจะซ่อมไหวปะมันซ่อมนานไหม
อืม อืม ครับ
อ่าเพื่อนก็ดูดูสภาพให้อะฮะก็ประมาณอ่ะไอ้ที่กูตีให้เลยนะประมาณสักเกือบครึ่งปีได้รถมึง
โอ้โฮ
อาทิตย์แกก็บอกเฮ้ยนานไหมบอกมึงแกล้งกูมาเนี่ยมันก็บอกไม่แกล้งอะไรรถมึงมันหายากแกก็ว่าอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งไงไอ้คิวที่มันซ่อมตามรถกูต่างๆเนี่ยที่เอามาซ่อมที่อู่กูตอนเนี้ยคือรถเยอะมากเลย
เออ อืม ครับ อืม
มึงรอหน่อยแล้วกันมึงรอไหวเวลาสักครึ่งปีอะรถมึงอะอาทิตย์แกก็กุมขมับเลยแล้วคราวนี้แกจะเอารถคันไหนเนี่ยไปใช้ขับรถส่งผักรับผักตามไร่ตามสวนอะไรเงี้ยคือมันเป็นอาชีพเดียวเลยที่แกทำอยู่ตอนนั้นน่ะ
ครับ
เอ คราวนี้ตัวของเพื่อนเอ่อที่เป็นเจ้าของอู่เนี่ยเขาก็เห็นใช่ป่ะเขาก็เออเอางี้ไอ้ทิ เดี๋ยวกูเนี่ย จะให้มึงเนี่ยยืมรถคันนึงไปใช้
อืม
เอออาทิแกก็ยิ้มเลยคราวนี้อ่ะโอเคก็เพื่อนนี่ก็พาไปดูรถคันหนึ่งนะครับเป็นรถเป็นรถกระบะคันสีน้ำตาลเก่าๆเลย น้ำตาลแดงเก่าๆเลยก็พาไปดู
ครับ
ก็ให้อาทิเนี่ยไปดูอ่า ก็พอสตาร์ทรถออกมาเนี่ยสตาร์ทขึ้นมานะฮะเสียงก็ดังชึ่งขึ้นมาเลยโอเคเสียงเครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยใช้ได้ครับเพียงแต่ว่าสภาพภายนอกเนี่ยมันจะเก่าไปหน่อยแค่นั้นเอง
อืม
อาทิก็บอกเฮ้ยมึงจะให้กูยืมจริงเหรอเพื่อนก็บอกเออเอาไปดิ แต่ก่อนที่จะเอาไปเนี่ยคือเพื่อนของอาทิก็ถามว่าเฮ้ยทิ แล้วมึงกลัวผีไหม
อืม อืมครับ
เออ อาทิแกก็ยิ้มแบบแปลกๆอะมึงเอาอีกแล้วมึงจะแกล้งกูปะเนี่ยมึงกูไม่แกล้ง
เออ ครับ
แล้วเพื่อนของแกนะฮะพี่มึงเห็นรอยนี้ไหม
อืม
อาทิก็ถามรอยอะไรวะเนี่ยรอยกระสุนปืน
ครับ
ครับ
กระสุนปืน
มันเป็นรอยกระสุนปืนอยู่ที่ตรงเบาะคนขับนะพี่เป้
เออ
แล้วเจ้าของอู่คนเนี้ยเขาก็บอกว่าไอ้รถคันเนี้ย มันเคยเป็นรถของหัวคะแนน
อืม อืม
ถูกยิงตายเนี่ยรถคันเนี้ยแล้วคันเนี้ยเหมือนกับว่าอีกอู่นึงเนี่ยอาจจะเอามาปล่อยให้ตัวของเจ้าของอู่ที่เป็นเพื่อนของเพื่อนของอาทิกันเนี่ยเอามาขายให้หน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
เอออาทิแกก็แบบหน้าเย่ๆน่ะถ้าเกิดมึงไม่กลัวมึงก็ไปใช้เลยคันเนี้ย
อื้อฮือ
กูยกให้
อืม
ครึ่งปีมึงเอาไปขับเถอะ
เออ
เอออาทิก็อ่ะเนื่องจากว่าตอนนั้นมันไฟบังคับเนาะ แกก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอารถคันนี้ไปใช้ก็รู้ทั้งรู้นะฮะว่ามีคนเนี่ยตายมีคนตายเนี่ยรถคันนี้อ่าเพื่อนที่เป็นเจ้าของอู่เนี่ยเขาบอกว่าตายทั้งสองสองคนเลยมั้งเนื่องจากว่าหัวคะแนนเนี่ยเป็นสองสามีภรรยา
อืม
ถูกยิงตายเนี่ยคนขับเนี่ยเป็นผู้ชายคนนั่งข้างๆเนี่ยเป็นผู้หญิง
ครับ
เออถูกยิงตายทั้งสองคนเลยอาทิตย์แกก็อ่ะเอาไปใช้ก็กลัวนะฮะกลัวเหมือนกันตอนนั้นคือเริ่มเรื่องมาปุ๊บแกก็กลัวเลยว่ามันจะมีอาถรรพ์มันจะมีเรื่องผีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าว่ารถคันนี้ก็คิดไปนะฮะระหว่างที่ขับรถลงเข้าไปต่างๆเนี่ยแกมีความรู้สึกว่ารถคันนี้มันดูอึดอัดว่ะมันดูแบบ กลิ่นมันเหม็นเหม็นกลิ่นมันอับๆยังไงไม่รู้อะแกก็จินตนาการของแกไปแล้วระหว่างที่แกขับทั้งกลางวันกลางคืนต่างๆเวลาที่ต้องไปส่งพงส่งผักต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
จนกระทั่งประมาณสักเอ่อ ผ่านมาประมาณสักสามวันได้แค่เป้เกิดเรื่องขึ้นเลย
อืม
เกิดเรื่องขึ้นเลย รถคันเนี้ย มีคนมาตายเดี๋ยวผมขอเล่าแบบรวบรัดเลยแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
รถคันเนี้ยมีคนมาตายรถของอาทิเนี่ยห้าศพครับพี่เป้
เฮ้ย ห้า ศพ
ห้าศพฮะห้าศพที่ผมจะเล่าต่อไปเนี้ยไม่ใช่ว่าอาทิเนี่ยแกไปขับรถชนคนตายหรือว่าไปฆ่าคนตายอะไรต่างๆมานะคือมันไม่เกิดขึ้นจากตัวของอาทิแกเองเลย
เออ ครับ
คืออ่าอย่างเช่นแบบประมาณแบบว่าอาทิเนี่ยขับรถไปเนี่ยกลางทางเนี่ยแกเห็นว่ามีคนเนี่ยถูกรถชนไหมแกก็ช่วยพาคนคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยทนพิษบาดแผลต่างๆไม่ไหวเนี่ยอ่ะก็ประมาณนี้แหละแบบพาไปส่งแบบมีคนตายบ้างแบบ มีเพื่อนเนี่ยขอร้องให้เอาญาติผู้ใหญ่เนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลให้หน่อยแต่ก็คือญาติผู้ใหญ่เนี่ยไปไม่ถึง
อืม
ตายก่อน
ครับ
อะไรประมาณนี้รวมๆแล้วเนี่ยประมาณห้าศพได้ที่ตายรถของอาทิครับพี่เป้
อืม ๆ
บางทีเนี่ยศพสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าอาทิตอนนั้นเนี่ยแกประมาณทักศพที่สี่ได้อาทิเนี่ยแกรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้รถคันนี้มันต้องมีอาถรรพ์แน่ๆเลย
ครับ
แกคิดในใจของแกก็คือแกเนี่ยไม่กล้าขับรถคันนี้ต่อเลย ไม่กล้าขับแกก็จอดทิ้งไว้ที่ท้ายบ้านของแกนะฮะหลังบ้านแก
อืม ครับ
คราวนี้มันมีวัยรุ่นอยู่คนหนึ่งอ่ะพี่เป้ถูกแทงตายมา
อืม
แล้วก็เอาศพเนี่ยมาซ่อนไว้ที่ท้ายรถของอาทิแกน่ะ
เออ
เออคือไปไปไปมาเนี่ยรถของอาทิเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นรถแบบเป็นรถที่แบบมีคนมาตายเนี่ยประมาณห้าศพได้ตอนนั้น
ครับ
คราวเนี้ยพอมันมีห้าศพของพี่เป้เรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยโอ้โหอาทิเนี่ยคิดเต็มๆเลยว่ามันน่าจะเกี่ยวกับไอ้เรื่องที่เพื่อนบอกว่ามันมีคนน่ะ ถูกยิงตายเนี่ยในรถของแกหรือเปล่าแกคิดอย่างเงี้ย
อืม
เออแกก็เลยพยายามที่จะไม่ไหวแล้วว่ารถคันนี้เอาไปคืนเพื่อนดีกว่า
ครับ
เอาไปคืนเพื่อนดีกว่าแต่เพียงแค่ว่าอาทิเนี่ยคิดนะพี่เป้นะแค่คิดว่าที่จะเอารถคันนี้ไปคืนเพื่อนสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้รถคันนี้มันจะดับไปดื้อๆเลยพี่เป้
อืม
สตาร์ทเสร็จปุ๊บพอบอกว่าเอาไปคืนเพื่อนดีกว่าแค่คิดนะดับพึบเลย ไปต่อไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าอาทิเนี่ยคิดว่าจะเอารถคันนี้ไปประกอบอาชีพไปทำมาหากินอะไรต่างๆเนี่ยรถคันนี้มันจะปกติดีทุกอย่างเลย
อืม ครับ
เออหรือว่าถ้าหากว่าอาทิเนี่ยโอเคไม่เอาทั้งสองอย่างเลย จะไม่ใช้รถคันนี้เลย มันจะต้องมีสาเหตุนะฮะบีบให้อาทิเนี่ยจะต้องใช้รถคันนี้ให้ได้
เออ
อย่างเช่นว่าญาติพี่น้องเนี่ยจะต้องไปโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยอาทิเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเอารถคันนี้ไปส่งญาติตัวเองเนี่ยไปที่โรงพยาบาล
อืม
คือมันไม่สามารถหาทางหนีอย่างอื่นได้เลย
ครับ
คราวนี้ห้าศพเนาะพี่เป้ที่ตายรถคันนี้ พอขับรถไปไหนตอนไหนนะบรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยมันมาเต็มเลยทั้งความวังเวงแล้วก็กลิ่นเน่าเหม็นอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนวะ
อืม
บางทีขับขับอยู่ฮะมองไปที่กระจกหลังเนี่ยมันจะมีภาพของคนนะฮะนั่งนั่งอยู่ที่เบาะหลังอะ
เออ
ฟุบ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 ผ่านไปผ่านมาบางทีที่กระบะหลังเนี่ยอาทิเนี่ยเห็นแล้วว่า เอ่อเวลาที่มีคนนั่งกระบะหลังแล้วแบบมันนั่งติดไอ้ตรง ตรงท้ายรถนะฮะ
ครับ
มันจะเห็นแค่ขา เวลามองผ่านไปแป๊บๆเนี่ยจะเห็นว่ามีคนเนี่ยนั่งอยู่
อา อืม
เอออาทิก็จะเห็นแบบเนี้ยซ้ำไปซ้ำมานะฮะแต่เห็นแบบแวบไปแวบมาแค่นั้นเอง หรือไม่ก็บางวันที่อาทิเนี่ยแกจะต้องขับรถนะฮะไปรับผักส่งผักตอนช่วงเช้ามืดเนี่ย ก็จะมีพวกชาวบ้านต่างๆเนี่ยที่ทำงานกันตอนเช้ามืดเนี่ยจะเห็นว่า มีผู้หญิงชุดสีดำนะฮะนั่งข้างๆอาทิแก
อืม ครับ
นั่งอยู่ข้างอาทิ คราวเนี้ย มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการที่แบบว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่แบบว่าคนนู้นคนนี้เห็นบ้างอาทิเนี่ยจะเห็นแค่เงาผ่านไปผ่านมาแค่นั้นแหละปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแค่นั้นแหละ
อา
ส่วนมากเนี่ยคนอื่นจะเห็นแล้วก็มาเล่าให้อาทิฟังว่าเฮ้ยอาทิรถมึงเนี่ยมันแปลกนะมึงมาคนเดียวแต่กูเนี่ยเห็นว่ามีคนเนี่ยนั่งท้ายรถมึงอะมาเต็มเลย
อืม
อาทิก็จะรับรู้แค่นั้น จนกระทั่งพี่เป้ มันก็มาถึงวันหนึ่งที่อาทิเนี่ยจะเป็นคนที่จะต้องสัมผัสได้ละ สัมผัสได้ พี่เป้เวลาที่คนเราเนี่ยขับรถนะฮะ
ครับ
สายตาของเราก็จะมองไปที่ด้านหน้าเนี่ยตลอดเวลาเลยใช่ปะ
อา ใช่
แม้กระทั่งตอนที่เราใส่เกียร์
อืม
อ่ามันจะเป็นแบบเป็นไปแบบออโต้นี่ใช่ป่ะเนาะ
ครับ
เราจะรู้ว่ากระปุกเกียร์แบบธรรมดาอย่างเงี้ยเกียร์ธรรมดาเนาะเราก็จะใส่กันขึ้นปึ๊ดปึ๊ดเกียร์สี่ขึ้นเกียร์ไอ้เกียร์สี่นี่ลงเกียร์สามขึ้นเลยประมาณเนี้ยเราจะรู้รู้รู้โดยอัตโนมัติของเราเลยเองเองเลย
อืม
อ่ะคราวนี้อาทิตย์น่ะวันนั้นนะฮะเป็นช่วงเวลาประมาณสักสองทุ่มได้อาทิตย์เนี่ยแกเพิ่งกลับมาจากไปช่วยเพื่อนสร้างบ้านมาก็กลับมาดึกเลย แกก็ขับรถไปฮะขับรถไปก็มองซ้ายมองขวาไปเรื่อยแหละแล้วคราวนี้อยู่ๆพี่เป้แกมองเห็นอยู่ที่กลางถนนนะฮะมันเป็นเหมือนกับหลุมเป็นบ่อสีดำๆอยู่
อืม
แกมองไกลๆเนี่ยแกเห็นแล้วว่าเอ้ยมันเป็นหลุมเป็นบ่อนี่หว่าแกก็เลยพยายามที่จะชะลอรถลงแล้วก็ใส่เกียร์ต่ำ
ครับ
แต่ช่วงจังหวะที่แกใส่เกียร์ต่ำนะพี่เป้มือของอาทิเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแกจะต้องไปสัมผัสโดนกระปุกเกียร์
อืม
แต่สิ่งที่แกจับอ่ะมันไม่ใช่กระปุกเกียร์ครับพี่เป้
อะไร
มันคือเนื้อหนังของมนุษย์
โอ๊ย เออ
พอจับไปโดนอ่ะผมว่าหลายๆคนนะฮะพอสิ่งที่เราจับเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแปลกปลอมมันสะดุ้ง
สะดุ้ง ถูก
เออมันสะดุ้งฮะตัวของอาทิเนี่ยแกสะดุ้งโหยงขึ้นมาเลยแกรู้สึกได้เลยว่าไอเนี่ยมันคือหลังมือนะมันคือผิวหนังของคนนะ
อือฮึ ครับ
แกสะดุ้งโหยงฮะแล้วแกก็มองไปที่ทางด้านซ้ายมือของแก ทางข้างๆคนขับ สิ่งที่เห็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับพี่เป้
อืม
แต่คราวนี้พอแกเนี่ยมองกลับไปที่หลุมข้างหน้านะ สิ่งที่แกมองว่าเป็นหลุมดำๆนะพี่เป้มันไม่ใช่หลุมละตอนนี้ สิ่งที่เห็นคือผู้หญิงในชุดสีดำครับพี่เป้
อืมๆ ครับ
นอนหงายแล้วก็หันหน้าเอียงคอเนี่ยมาทางอาทิ
เออ
นอนขวางอยู่กลางถนน
อุ๊ย
แล้วก็สยายยิ้มให้กับอาทิ
อา
ช่วงจังหวะที่ไฟไปโดนเนี่ยเห็นเลยว่าผู้หญิงคนนี้ยิ้มแฉ่งออกมาเลย
ครับ
ฉีกยิ้มออกมา
อืม
แล้วด้วยความตกใจของอาทิตอนนั้นนะฮะแกนึกว่าเป็นคน แกเลยเลี้ยวรถเนี่ยลงข้างทางเลยฟึบเลย
ครับ อืม
จังหวะเดียวนะฮะแค่นั้นเลย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับอาทิเนี่ยมันก็มืดไปหมดเลยตอนนั้นพอลงข้างทางเสร็จมันมืดไปหมดเลย ตัวของอาทิเนี่ยน่าจะอ่าเหมือนกับสติเนี่ยหายไปช่วงเวลาที่แบบขับรถลงข้างทาง
ครับ
แต่ช่วงที่ก่อนที่สติสัมปชัญญะต่างๆมันจะหายไปนะพี่เป้อาทิเนี่ยแกได้ยินว่ามีคนเนี่ยร้องตะโกนโหวกเวกโวยวายบอกช่วยด้วยช่วยด้วยมาช่วยทีแล้วมาช่วยทีเร็วคนประสบอุบัติเหตุอยู่
อืม
ตะโกนร้องโหวกเวกกันอาทิก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะใครมาช่วยแกวะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านแถวนั้นมั้งแกก็ดีใจเหมือนกันนะเออก็เออ เออก็ดีก่อนที่สติของแกเนี่ยมันจะหายไป
ครับ
อาทิมาฟื้นอีกทีหนึ่งก็ที่โรงพยาบาลครับพี่เป้ฟื้นขึ้นมา แกก็ถามญาติพี่น้องต่างๆเนี่ยที่มาเยี่ยมไข้อย่างแกเนาะมาเยี่ยมแกเนี่ยก็ถามว่าแกเนี่ยรอดมาได้ยังไงจากเหตุการณ์นั้น อ่าญาติพี่น้องแกเนี่ยก็บอกว่าวันนั้นเนี่ยโชคดีไปที่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเส้นทางตามหมู่บ้านเล็กๆนะฮะมันจะไม่ค่อยมีรถเนี่ยผ่านมาหรอก นานๆทีถึงจะมีผ่านมาสักคันหนึ่งเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนเนาะ
อืม ครับ
แต่ตอนนั้นน่ะอาทิตย์แกโชคดีมีรถเอ่อมีรถเนี่ยผ่านมาพอดีเลยแล้วก็เห็นว่ามีคนเนี่ยตะโกนโบกเวกโวยวายบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยแล้ว ประมาณสักสี่ห้าคนได้ที่อยู่ตรงนั้น
เออ
แต่แปลกอยู่ตรงที่ว่าพอคนเนี่ยเข้าไปช่วยอาทินะฮะก็จะขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นเนาะที่ยืนกันอยู่สี่ห้าคนเนี่ยพอจะขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่ยืนตะโกกเอ่อร้องตะโกนโวกเวกโวยวายตรงนั้นน่ะกลับกลายเป็นว่าชาวบ้านที่อยู่กันสี่ห้าคนตรงนั้นน่ะไม่อยู่แล้วครับพี่เป้ในที่เกิดเหตุ
อืม เออ
อยู่ๆก็หายไปฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวไปไหนวะชาวบ้านแถวนี้เหรอ
อืม
พอช่วยเสร็จปุ๊บก็แบบแยกย้ายกลับบ้านอะไรอย่างนี้เหรอ
ครับ
คนที่มาช่วยฮะก็คิดอย่างนั้นอาทิตย์แกก็แบบอ๋อก็รับรู้มาแค่นั้นเนาะก็อยากจะขอบคุณชาวบ้านที่มาช่วยอยู่เหมือนกันแต่ครั้นี้ไม่รู้ว่าใครมาช่วยบ้างรู้แต่ว่าคนที่ขับรถมาส่งอาทิเนี่ยโอเคแกรู้จัก
อืม
อือหือเขาก็มาแสดงตัวแล้วเขาเนี่ยเป็นคนช่วยอาทินะ ก็พูดคงพูดคุยเล่นๆอะไรต่างๆเนี่ยกับญาติพี่น้องต่างๆเนาะอาทิก็คุยเล่นไป ระหว่างนั้นเองนะพี่เป้ระหว่างที่อาทิเนี่ยกำลังพูดคุยกับญาติพี่น้องกันอยู่นะฮะอยู่ๆเนี่ยก็มีคนแก่คนหนึ่งในโรงพยาบาลเป็นคนไข้ฮะ เดินกระเพกกระเพกเนี่ยเข้ามาหาอาทิ
อืม
ในสภาพที่ตาดำเนี่ยมันไม่มีนะครับพี่เป้มีแต่ตาขาวอย่างเดียวเลย
เออ
เดินเข้ามานะฮะแล้วก็ทำเสียงอึกอักอึกอักเข้ามา แล้วก็บอกว่าอาทิ
อืม
พวกผมทั้งห้าคนไม่ได้ทำร้ายคุณนะ
อืม
อาทิช่วยพวกผมเอาไว้ อาทิพาพวกผมไปส่งโรงพยาบาล พวกผมไม่มีวันทำร้ายอาทิแน่นอน
เออ
ตอนนั้นน่ะถ้าหากว่าให้อาทิเดาเนี่ยเหมือนกับว่าลุงคนนี้ถูกผีเข้าครับพี่เป้
เออ
ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในจำนวนดวงวิญญาณที่ตายในรถของอาทิคนใดคนหนึ่งนั่นแหละ
อุ๊ย เออ
เข้ามาแล้วก็มาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตรงเออเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่จะทำร้ายอาทินะ กลับกันนะฮะห้าคนเนี่ยพยายามที่จะช่วยอาทิ
อืม ครับ
พยายามที่จะช่วยอาทิจากผู้หญิงคนหนึ่งครับพี่เป้ เขาบอกว่ารถคันนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ตายเป็นคนแรกในรถคันนี้
ชุด ชุดสีดำ เออ
ชุดสีดำฮะ
เออ
พยายามที่จะฆ่าอาทิ คือเขาบอกว่าอาทิเนี่ยเป็นคนไปทำให้เขาตาย
อืม หือ
อาทิก็งงว่าเดี๋ยวก่อนนะ คือแกไม่ได้ คือตั้งแต่แกเกิดมาเนี่ยแกไม่เคยไปฆ่าคนเลยนะฆ่าสัตว์เนี่ยอาทิยังไม่เคยทำเลย
อืม
อาทิแกก็งงระหว่างที่บอกว่าอาทิเนี่ยไปทำให้ผู้หญิงคนเนี้ยตะ คือยังไม่ทันสิ้นคำว่าตายพี่เป้คอของคุณลุงคนนี้มันหักพับปุ๊บแล้วก็ล้มไปเลยฮะ
อืม เออ
เหมือนกับว่าถูกใครฮะบีบคออยู่
โอ้โฮ
แล้วลุงแกก็อึกอักอึกอักอยู่งั้นน่ะเหมือนกับว่ามีใครอ่ะมาบีบคอลุงคนนี้อยู่อ่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะฮะเหตุการณ์ในโรงพยาบาลเนี่ยมันก็โกลาหลไปหมดเลยอาทิเนี่ยมึนงงไปหมดเลยเอาตกลงเราไปทำอะไรใครวะ ถ้าหากว่าให้ดูจากรูปการเนี่ยอะโอเคอาทิเนี่ยพอจะเข้าใจแล้วว่าดวงวิญญาณที่อาทิเนี่ยคนที่ตายไปแล้ว รถในรถของอาทิเนี่ย
อืม
ทั้งห้าคนเนี่ยเขาหน้าที่จะพยายามปกป้องอาทิแล้วกันเพราะว่าอาทิเนี่ยไม่ได้เป็นคนไปทำร้ายเขานะไม่ได้เป็นคนไปทำให้เขาตายนะ
ครับ
คือมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะแบบมานอนตายรถของอาทิอย่างนี้พาไปส่งโรงพยาบาลแต่เขาไปไม่ถึงเองอะไรเงี้ยซึ่งถ้าหากว่ามองจากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอาทิเนี่ยพยายามที่จะช่วยเขานะ
ถูก
ช่วยตลอดเลยนะ
ใช่ครับ
เอออาทิไม่ได้ทำเขาโอเคอาทิเนี่ยเข้าใจแล้วว่าทั้งห้าคนเนี่ยดวงวิญญาณทั้งห้าคนที่ตายรถของแกเนี่ยจะพยายามช่วยแก ช่วยแกจากผู้หญิงคนหนึ่งที่มากล่าวหาว่าอาทิเนี่ยเป็นคนฆ่าเขา
อืม
อาทิก็งงนะเฮ้ยเดี๋ยวนะอาทิเคยฆ่าใครเหรอวะ คนที่มาบอกว่าอาทิเนี่ยเป็นคนฆ่าเขาเนี่ยคนนี้คือใคร ซึ่งตอนนั้นนะอาทิเนี่ยคิดถึงได้อยู่แค่คนเดียวเลยก็คือตอนที่เพื่อนบอกว่ารถคันนี้มันเคยถูก โดนยิงตายนะฮะที่บอกว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่เป็นหัวคะแนนน่ะถูกยิงตายรถคันนี้
เออๆ ครับ
อาทิเนี่ยคิดถึงแค่สองคนสองคนนี้เท่านั้นเอง
เออ
มันน่าจะเกิดจากอาถรรพ์ของคนที่ตายรถคันนี้สองคนแรกหรือเปล่า
อืม
ตอนนั้นอาทิแกได้แต่คิดของแกไปเองนะ แกได้แต่คิดของแกไปเองก็คิดอยู่ในใจเลยว่าน่าจะเป็นสองคนนี้แหละ ก็เลยอ่ะถ้าเกิดอยากรู้ความจริงทุกอย่างเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปที่อู่รถเพื่อนของอาทิ
ครับ
อาทิก็ไปถามว่าเฮ้ยกูถามเลยเถอะที่บอกว่าเป็นหัวคะแนนที่ถูกยิงตายรถคันนี้ มันมันมันจริงใช่ไหม
เออ
เพื่อนของอาทิตอนนั้นฮะสิ่งที่ทำอ่ะมันทำให้อาทิช็อกครับผม
อืม
เพราะเพื่อนของอาทิฮะเอามือเนี่ยมาอุดปากเอาไว้แล้วก็ขำคิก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 อยู่อย่างเงี้ย
เฮ้ย เออ
แล้วก็บอกว่าไอ้ทิ มึงฟังกูดีๆนะ กูอำมึงเล่น
หือ
รถคันเนี้ยไม่เคยมีใครตายมาก่อนเลย
อ้าว
ไอ้ที่บอกว่าเป็นหัวคะแนนเนี่ยกูกุเรื่องเนี่ยขึ้นมากูแกล้งมึง และไอ้ที่บอกว่าเป็นรูกระสุนปืนอะไรต่างๆเนี่ยเบาะมันขาดเฉยๆไม่มี
เออ โอ๊ย
ไอ้รถคันเนี้ยมันเคยเป็นรถของกูมาก่อนเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยกูไม่ได้ใช้
เออ
กูเห็นอ่ะกูสงสารมึงอ่ะพูดตรงๆก็ได้อ่ะกูก็เลยอ่ะให้ไอ้รถคันเนี้ยมึงไปใช้แล้วกัน
อืม ครับ
คือไอ้สิ่งไอ้คำพูดคำเนี้ยพี่เป้ตั้งแต่ต้นเรื่องมาเลยอาทิเนี่ยคิดว่ารถคันนี้ต้องมีผีแน่ๆต้องมีคู่สามีภรรยาที่ถูกยิงตายรถคันนี้แน่ๆแกคิดฝังใจแกอยู่เงี้ย
เออ อืม
แต่พอเพื่อนมาบอกว่ากูอำเล่นกูโกหกนะฮะ มันหนักยิ่งกว่าถูกผีหลอก
ใช่ แล้วที่เจอล่ะเออ
อาทิเนี่ยอารมณ์เหมือนกับว่าแบบมัน เออคือมันเหมือนกับลำไส้มันแบบพยายามที่จะขย้อนอะไรบางอย่างออกมามันจะอ้วกอะฮะมันมันมันเครียดมันช็อก
เออ ครับ
แล้วคราวนี้พอมันเครียดมันช็อกมากๆนะฮะมันเหมือนกับว่ามันไป รื้อฟื้นความทรงจำบางอย่างของอาทิขึ้นมาครับพี่เป้
อืม
มันไปรื้อฟื้นความทรงจำบางอย่างของอาทิขึ้นมาอย่างที่ผมบอกให้ฟังตอนแรกว่าอาทิเนี่ยแกประสบอุบัติเหตุตอนแรกเลยตรงที่หน้าบ้านแก
อืม ครับ
ตรงที่หน้าบ้านแกย้อนกลับไปตอนนั้นเลยนะฮะวันนั้นน่ะฝนตกหนัก ฝนตกหนักแล้วอาทิเนี่ยแกก็กลับมาจากงานเลี้ยงเพื่อนมาในสภาพแบบเมาไม้กลับมาเลยขับกลับมา
อืม
ขับกลับมาแล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีรถกระบะคันหนึ่งวิ่งตามหน้าแกอยู่ วิ่งนำหน้าแกอยู่ แล้วอยู่ๆครับพี่เป้มันก็มีเสียงดังตึ้งโคมดังขึ้นมาเสียงดังเลย
อุ๊ย เออ
อยู่ด้านหน้ารถคันนี้ อาทิฮะด้วยความเมาแกตอนนั้น แกเบรกไม่ทันครับผมไอ้คันข้างหน้าเนี่ยเบรกแล้วเบรกตัวโก่งเลย
อืม
แต่อาทิเนี่ยด้วยความเมาครับพี่เป้ วิ่งเข้าชนท้ายรถคันนี้เต็มเต็มเลย
อืม
พอชนเสร็จปุ๊บรถของอาทิเนี่ยแกแฉลบออกข้างทางแล้วก็ไปคว่ำอยู่ข้างทางแหละ
ครับ
ระหว่างที่อาทินะฮะสติสัมปชัญญะต่างๆเนี่ยมันจะเลือนหายไปเนี่ยอาทิหันไปข้างๆนะฮะ สิ่งที่อาทิเห็นก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในชุดสีดำ
อืม ครับ
นอนอยู่กลางถนนนะครับแล้วก็ถูกล้อรถ คันที่บอกว่าขับนำหน้าของอาทิมาเนี่ยเหยียบอยู่ตรงที่บริเวณบริเวณหน้าอกนะครับพี่เป้
เออ โอ้โฮ เออ ๆ
จนหน้าอกเนี่ยมันยุบติดพื้นไปเลย
เออ
แต่เหมือนกับว่าตอนนั้นอ่ะผู้หญิงคนนี้ยังไม่ตายนะพี่เป้กัดฟันแล้วก็มองหน้าอาทิด้วยความอาฆาตแค้น
ครับ โอ๊ย
ถ้าหากว่าให้เดารูปการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้อาจจะรอดก็ได้ แต่ด้วยวันนั้นน่ะอาทิแกเมา รถคันข้างหน้าเนี่ยที่วิ่งนำหน้าอาทิมาเนี่ยอาจจะเบรกทันก็ได้อาจจะเหยียบร่างของผู้หญิงคนนี้
อืม ครับ
เบรกทันแต่ด้วยความที่อาทิเมาฮะแกก็วิ่งมาเสยท้ายรถคันนี้จนทำให้รถคันข้างหน้าเนี่ยมันขยับไปข้างหน้าหน่อยนึง
อืม
แล้วก็เลยไปเหยียบร่างของผู้หญิงคนนี้เข้า
โอ๊ย เออ
เธอก็เลยมองมาทางอาทิเนี่ยด้วยความอาฆาตแค้นตอนนั้น
ครับ
นั่นแหละฮะมันเป็นเหมือนกับความทรงจำตอนที่อาทิเนี่ยประสบอุบัติเหตุเนี่ยแล้วมันหายไปตอนนั้น
อืม
จะบอกว่าอาทิเป็นคนทำเหรอมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเหมือนกับทางอ้อมอ่ะ
ครับ
เพราะว่าอาทิเนี่ยไม่ได้ชนไม่ใช่คนที่แบบชนเต็มๆนะฮะมันเกิดขึ้นจากการชนทางด้านหน้าแล้วเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะปลิวกระเด็นมา
อืม
ที่ด้านหน้าของรถที่ขับนำหน้าของอาทิคันนี้
อืม
อาจตอนนั้นอาจจะยังไม่ตายก็ได้แต่เป็นเพราะอาทิเนี่ยอาจจะเป็นเป็นการที่เขาไปทำร้ายผู้หญิงคนนี้ทางอ้อมแล้วกัน
ครับ อืม
เอออาทิก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อมันน่าจะเป็นอย่างนี้แล้วว่ะไอเนี่ยแหละมันเป็นความทรงจำบางอย่างของอาทิที่มันหายไป
ครับ
พอแกคิดได้อย่างเงี้ยก็อ่ะโอเคแกก็เข้าใจแล้วว่าดวงวิญญาณทั้งห้าคนที่ตายรถ พยายามมาช่วยแกแหละ
อืม
ช่วยแกจากผู้หญิงคนเนี้ย
ครับ
คือถ้าจะให้ดูๆนะฮะเหมือนกับว่าด้วยความแค้นของผู้หญิงคนเนี้ย
เออ
เธอก็เลยตามอาทิมาแล้วก็มาสิงสู่อยู่อยู่ในรถคันใหม่ของอาทิ
อืม
ตามมาสิงสู่อยู่รถคันนี้เพื่อที่จะให้อาทิเนี่ยตามตายไปกับแกด้วย
ครับ
ประมาณนั้นแต่ดวงวิญญาณทั้งห้าคนเนี่ยพยายามที่จะช่วยอาทิเนื่องจากว่าอาทิเนี่ยไปช่วยเขาไว้
อืม ครับ
อ่ะพออาทิเนี่ยคิดได้อย่างนั้นนะฮะความทรงจำต่างๆเนี่ยมันกลับมาแกก็เลยพยายามที่จะเอารถคันนี้คืนเพื่อนแกไป
อืม
และก็ต้องบอกว่าวันที่จะคืนเนี่ยโอ้โหเป็นไปด้วยความทุลักทุเลครับพี่เป้เนื่องจากว่ารถคันนี้มันสตาร์ทไม่ติด
เออครับ
มันสตาร์ทไม่ติดเนาะพอบอกว่าจะคืนเพื่อนปุ๊บสตาร์ทไม่ติดเลย สิ่งที่อาทิทำเลยก็คือเอารถเนี่ยมาลากไปเลยครับพี่เป้
ครับ
ลากแล้วก็ไปจอดไว้ที่อู่รถเพื่อนเนี่ยตามเดิมเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาพี่เป้รถคันนี้ก็ไปถูกจอดทิ้งไว้ที่อู่ของรถเพื่อนนะ
ครับ
ผ่านไปได้ประมาณสักสองปีได้ สองปีก็มีคนมีลูกค้าเนี่ยมาถูกใจรถคันนี้เข้าเพื่อนของอาทิตย์ก็เห็นว่าเรื่องราวมันก็ผ่านมาตั้งสองปีแล้วมันน่าไม่น่าจะมีอะไรมั้งเพราะตลอดเวลาเวลาที่ไอ้รถคันนี้มันจอดอยู่ที่อู่พี่เป้มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์มันไม่เคยเกิดเรื่องราวไม่เคยแบบมีผีมาหลอกคนในเอ่อพวกช่างเชิงในอู่ซ่อมรถต่างๆไม่เคยมีเลย
อืม ครับ
เออมันจอดแบบปกติเลย อาทิตย์เอ่อเพื่อนของอาทิตย์ที่เป็นเจ้าของอู่เนี่ยก็เลยอ่ะขายทิ้งไปเลยแล้วกันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนี่ ขายทิ้งไป จนกระทั่ง มันมาถึงเรื่องราวนะฮะ มันมาถึงตอนปีประมาณสักสองห้าหกศูนย์นี่ได้ครับพี่เป้
ครับ
สองห้าหกศูนย์ อ่ารถคันนี้มันจะทำทุกวิถีทางเลยเพื่อที่จะกลับมาหาอาทิครับพี่เป้
อืม
ผมพูดคำนี้เลย มันทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะกลับมาให้อาทิเนี่ยเป็นเจ้าของมันอีกครั้งหนึ่งครับผม
เออ
ครั้งแรกครับพี่เป้ก่อนหน้าปีสองห้าหกศูนย์มันกลับมาในสภาพที่แบบว่าตอนนั้นน่ะอาทิตย์แกมีลูกหนี้อยู่คนหนึ่งแล้วคราวนี้ลูกหนี้แกพยายามที่จะคืนหนี้เนาะแต่คราวนี้เงินไม่พอลูกหนี้ก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวผมเอารถคันนึงเนี่ยไปประกันให้ละกัน
อืม
พอรถคันนี้โผล่เข้ามาพี่เป้สิ่งที่อาทิตย์เห็นเนี่ยอาทิตย์จำได้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นรอยบุบรอยชนรอยข่วนอะไรต่างๆเนี่ยจำมันได้ทุกอย่างเลยมันคือรถคันที่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาสิงสู่อยู่
ครับ
อาทิตย์จำได้
เออ
อาทิตย์ก็เลยเลือกที่จะไม่เอารถคันนี้เอาไว้
โอ๊ย
บอกไม่เอาไม่เอาเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เออ
จนกระทั่งปีสองห้าหกศูนย์นี่เลยครับพี่เป้สองห้าหกศูนย์นี่เลย รถคันนี้ วิ่งชนรถของอาทิตย์เนี่ยกลางสี่แยกไฟแดงครับผมจนทำให้อาทิตย์เนี่ยถึงแก่ความตายครับพี่เป้ครับผม
เฮ้ย เอาที่ตายเหรอ?
อาทิตย์ตายเลยฮะกลางสี่แยกไฟแดงเลย
โอ๊ย
มันเหมือนกับว่าเขาพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเลยเพื่อที่จะได้แก้แค้นอาทิตย์ครับผม
อื้อฮือ อืม
และคนที่เล่าเรื่องนี้ผมฟังก็คือเจ้าของอู่คนที่ซ่อมรถคันนี้ให้กับอาทิตย์แหละ
โอ้โฮ เออ
ครับพี่เป้เรื่องราวก็ประมาณนี้แหละครับพี่
เฮ้ย เรื่องนี้ ต้องบอกก่อนนะ พี
อ่าฮะ
่ พี่เคยได้ยินน้าชายแท้ ๆ เนี่ยพี่ ของพี่เนี่ยเล่าให้ฟัง
ครับ อ่า
ซึ่งเขาก็ประสบอุบัติเหตุเหมือนกัน ซึ่ง เขาก็ขับรถ ตอนกลางคืน อย่างงี้นะครับ ขับรถ
ครับ
น่าจะเป็นรถ สิบ ล้อ หก ล้อเล็ก อา หก ล้อเล็กขับมา
อ่าครับผม
แล้ว ตรงหน้าวัด เขาบอกว่ามันมี ผู้หญิงตัดหน้าของเขาเนี่ย แล้วเขาก็เบรก ซึ่งมัน มันมืดไงกลางคืนน่ะ เขาก็เบรก
อ่าครับ
พอเบรกเสร็จปุ๊บเนี่ย คือเบรกแบบกะทันหันเลยนะ เบรกอยู่ด้วย แต่ว่ากระชั้นชิด
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่ารถคันหลังอะมันตามมา
อ่า
แล้วมันก็ชนตูดอย่างแรงเลย แล้วรถของเขาเนี่ยก็ไปทับร่างของผู้หญิงคนเนี้ยจนเสียชีวิต
ครับ อ๋อเหมือนกันเออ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 
เออ ใช่
ครับพี่เป้
มันเป็น มันเป็น มันเป็นอุบัติเหตุเขาเรียกซ้ำซ้อน อย่างเงี้ย ก็เลย
ใช่
ก็เลยเหมือนกับ
เออ
ประมาทร่วมหรือเปล่า พี่ก็ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ แต่ก็เคลียร์เคลียร์มาแล้วหลายปีเหมือนกัน
ใช่ใช่
เออ นึก นึก นึกออก นึก นึกถึงเรื่องนี้ได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้มีผีสางอะไรมาสิงสู่เหมือนในเรื่องนี้
ครับ อ่าฮะ ครับพี่เป้
ซึ่งเรื่องนี้ตอนที่เขาเสียชีวิตผู้หญิงคนนั้นที่ ที่เป็นผู้หญิงชุดสีดำอะนะ
อ่าฮะ
อื้อฮือ เขา จังหวะที่เขาหันมาพอดีอะนะ แล้วเขาก็มองตาจ้องตากับคุณอาทิเนี่ย
ครับ
โอ้โฮ แบบมึงเนี่ยทำให้กูต้องมาเสียชีวิตประมาณเนี้ย
ใช่ฮะเขาน่าจะแบบ
โอ้โฮ แล้วเขา แล้วเขาก็ไม่
อืม
ไม่ได้ไปไหนอะ คือเขาพยายามที่จะเอาชีวิตของคุณอาทิตย์ให้ได้ทุกวิถีทาง
ครับ ทุกวิถีทางครับพี่เป้
โอ้โฮ ไอ้คนนั้นเกือบซวยนะ
อ่า
เออ คนที่เอารถไปใช้เนี่ย
อ่าแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคนที่ซื้อไปที่บอกว่าเอาไปใช้อ่ะไม่มีทางไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ
โดย เออ อืม
ช่วงเวลาที่มันจอดอยู่ที่อู่อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ครับ
ครับพี่เป้เหมือนกับว่าเขาจ้องที่จะเป็นอาทิตย์คนเดียวแค่นั้นเอง
เออเหมือนว่าอือ ถูกถูกต้องครับ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้อมบอกเลย
อ่าฮะ
เพื่อที่จะมา
ครับ
มาที่อู่เนี้ย เออ มาล้างแค้นหรือมาอะไรก็ไม่รู้กับคุณอาทิตย์ให้ได้
อ่า
จนในที่สุด
ครับผม
จนในที่สุดรถคันนี้ก็ถูก โอ้โฮ ไปชนกลางสี่แยกเลย จนทำให้ถึงกับความตายจนได้
ครับผม
แต่เรื่องแบบนี้นะครับ การ <tsk> การ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ขับรถแล้วก็เมาเหล้าเอาจริงๆเรื่องราวหลักๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากการที่อาทิตย์แกเมาแหละวันนั้นอ่าฮะ
ใช่ครับ
ครับ
คือ
อืม
มันเป็นกฎหมายที่ร้ายแรงนะ ร้ายแรงมากนะครับคือ
อืม ครับผม
การดื่มสุราแล้วขับ อุบัติเหตุครับ
อืม
บางท
อืมี
มันไปกระทบถึงคน บุคคลที่ สอง บุคคลที่ สาม บุคคลที่ สี่ ยาวเลยนะครับ
อืมครับพี่เป้
เขา บางทีเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ แล้ว แล้วเราเนี่ยครับเกิดขาดสติ ทานแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วก็ไปขับ
อืมฮึ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย
ครับ อืม
โอ้โฮ มันเป็นผลพวงอันมหาศาลเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับมันทำให้คนที่เขา
ใช่ฮะ
อื้อฮือ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ย ต้องมารับผลพลอยที่พวก
อืม
ที่พวกคุณเนี่ยทำโดยที่ขาดสติ
ครับพี่
เออ อันเนี้ยฝากไว้ด้วย ฝากไว้ด้วย
เออครับ
เมาไม่ขับครับ หลับที่บ้านเพื่อนดีกว่า
เออ <laughs> ครับผม
เออ ดีกว่า ดีกว่า
ดีดีกว่าหลับเลยหลับหลับยาวเลย
เออเพราะว่าเพราะว่า
ครับ
มีอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่า "
เออ
เมาไม่ขับกลับแท็กซี่" บางทีกลับแท็กซี่ก็ยังไม่ปลอดภัยนะ
ยังไม่ปลอดภัยพี่เป้
เออ เพราะถ้าเป็นเพราะถ้าเป็นผู้หญิงนะ
เออ เออ
เออ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทุกวันเนี้ยมิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบ
ใช่
อา ใช่เปล่า
ครับผม
เออ เราก็ต้องระวังตัว แต่ถ้านอนบ้านเพื่อนเนี่ย เพื่อนเนี่ยไม่ทำอะไรเราอยู่แล้ว
เออ
ส่วนมากอะนะ <chuckles> ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่เพื่อนแบบนั้นอะนะ
เออเออ ครับ
เออ ก็ดีกว่าไง ดีกว่า เดี๋ยวให้ให้เช้า
อืม
หรือว่ามันหายตรงนี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันดีกว่า
เออ
เนาะ
ครับ
อืม
เออมิจฉาชีพมาทุกอย่างอืมสมัยนี้
หรือไม่งั้น หรือไม่งั้นก็ ให้เพื่อนเนี่ยโทรหา หาแฟนหรือหา หาคนที่บ้านอะมารับ
เออ
อา ประมาณนั้นจะดีกว่า
ครับ
โอเค
ก็อย่างหนึ่งแหละสมัยเนี้ยเอาจริงๆแล้วผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะโดนไอ้พวกโทรศัพท์แปลกๆโทรมาหา
อ๋อ โดนครับ
มันมันเออพี่เป้ก็น่าจะโดนเหมือนกันละมั้งช่วงนี้เดี๋ยวนี้มันมากันเยอะเลยเห็นกันเยอะเลย
ครับ เออ แต่
ก็ระวังให้ดี
แต่มันกลายเป็น
อ่า
ผมว่ามันจะเป็น น่าจะเป็นเรื่อง เรื่องที่ ที่ทุกคนรู้แล้วครับ ระวังตัวกันมากขึ้น
เออ
กลายเป็นเรื่องบางทีตลกไปแล้วนะ
ใช่ เออ
ประมาณนั้นน่ะนะครับมีคนเอาไปทำคอนเทนต์เยอะแยะมากมาย
เออ เออใช่ครับพี่เป้
แต่แต่ก็ยังมีบางคนที่เขาไม่ได้ เอ่อ โลก Social จ๋าอะไรแบบแบบเนี้ย
อืม
เขาบางทีก็ไม่รู้ไง เขาก็ไปหลงกลได้
อืม
นะครับ
ใช่อ่าฮะครับผม
โอ โอเค นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคุณต้อม
ครับพี่เป้ครับผมครับ
แล้วก็ที่ช่องเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็โอเคครับสนุกดีครับพี่เป้ทำไปอย่างสนุกสนานครับพี่เป้ครับผม
อืม
แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มันเปลี่ยนงานมาใหม่ฮะเอาจริงก่อนจะเข้ารายการก็โอ้โหเวลากระชั้นชิดมากเลยทุกวันนี้เออ
ยังไงหมายถึงเปลี่ยนงานยังไงอะ?
เออมันเปลี่ยนงานใหม่ฮะแล้วก็เวลาที่มันเลิกงานเนี่ยมันเลิกตอนประมาณสักหกโมงกว่าได้ครับพี่เป้ก็ลองคิดถึงมันมันมีเวลาที่จะต้องมาเตรียมนู่นเตรียมเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองไหนจะกินข้องกินข้าวเสร็จอาบน้ำแต่งตัวเสร็จปุ๊บ
เออ
มันเวลามันเริ่มกระชั้นชิดมากขึ้นมากขึ้น
หมายถึงว่าได้ที่ได้ที่ทำงานใหม่เลย
ใช่ใช่ครับผมไปหาที่ทำงานใหม่อยากหยุดเสาร์อาทิตย์พี่เป้
อืม โอ้ย
เออ เนี่ยโอ้ความสุขเลยเนี่ยคืนนี้ผมนอนได้ถึงไหนถึงกันเลยเนี่ยเออ
ครับ อืม อ๋อ โอเคนะครับแล้วก็เมื่อวันพุธที่แล้วพี่ต้องขออภัยด้วย
ครับ อืม
ไปจัดรายการตรงกับรายการของคุณต้อม
ไม่เป็นไรพี่เป้เอาจริงพี่เป้น่ารักนะผมชอบผมชอบผมชอบ
อืม
น่ารักมากครับพี่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
โอเคขอบคุณเช่นกัน
ครับ
ต้อม โอเคขอบคุณมากที่เอาเรื่องแบบนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะ
ครับพี่เป้
เดี๋ยวถ้ามีเรื่องแบบนี้เดี๋ยวพี่ทักไป
ครับ ได้ครับพี่เป้ครับผมอยากเล่าเอาจริงผมไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยผมอยากเล่าจริงๆครับผม
อา <chuckles> โอเค อาโอเค
อือฮึ
เดี๋ยวก็รบกวนคุณต้อมเท่านี้ดีกว่านะ
ครับ ครับพี่เป้ครับ
ขอบคุณมากดูแลรักษาสุขภาพด้วยต้อม
ครับผมครับสวัสดีครับพี่เป้
ครับสวัสดีครับ